2ตัวเน้นๆ คอหวยแห่ขอเลขพญาเต่างอย ได้เลขจุใจหลังเปิดสักการะพญาเต่างอยวันแรกสุดคึกคัก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่อำเภอเต่างอยนะคะ เปิดสวนสาธารณะให้สักการะพญาเต่างอยได้วันแรกนะคะ ประชาชนแห่กราบไหว้บูชากันอย่างคึกคักเลยนะคะ พร้อมหาเลขเด็ดกันอย่างคับคั่งนะคะ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะ บรรยากาศบริเวณรูปปั้นพญาเต่างอยสวนสาธารณะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 นะคะ ทางอำเภอได้เปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะพญาเต่างอยได้ตามปกตินะคะ ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางมากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภตามความเชื่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งทุกคนต่างให้ความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างในการเข้าสักการะบูชาพญาเต่างอยนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับพญาเต่างอย ที่ชาวอำเภอเต่างอยได้พร้อมใจกันสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยมีความสูงกว่า 3-4 เมตรนะคะ ตามความเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ให้โชคนะคะ ที่ผ่านมามีนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอเลขเด็ดมาซื้อลอตเตอรี่แล้วโชคดีถูกหวยกันหลายรายนะคะ บางคนก็ถูกรางวัลที่1ก็มีนะคะ โดยบรรยากาศการขายลอตเตอรี่นี่คึกคักนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเลขที่ขายดีเกลี้ยงแผงมีดังนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ได้รับความนิยมมากก็คือเลข 4305 15 29 77 1155 และก็ 03 นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เลขพวกนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศคึกคักแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศที่สวนสาธารณะพญาเต่างอยคนไปขอโชคขอลาภเต่างอยกันนะคะ ก็ได้เลขเด็ดแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ